อัตตา หิ อัตตโน นาโถนี่ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย
ค่ะ
เราให้พึ่งตัวเองไงลูก ไปพึ่งคนอื่นไม่ได้
ค่ะ
แต่อาศัยคนอื่นได้
ค่ะ
การพึ่งตัวเองยังไงล่ะลูก เราต้องหา เอามากินเนี่ย ใครจะป้อนเรา
อืม
เราหามาเราก็ต้องกินเอง กลืนเอง
อืม
ใช่ไหมลูก หายใจเอง
อืม
เนี่ยคือการพึ่ง หามาแล้วก็มากิน ยามเจ็บป่วยนะลูก ยามเจ็บป่วยน่ะ อาศัยคนอื่นได้ แต่ก็ต้องพึ่งตัวเองอีกแหละ เจ็บแค่ไหนก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง อดทนไว้ อดทนอดกลั้น
อืม
ไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
อืม
ไม่คร่ำครวญ
อืม
เพราะว่า โอ้ย ถ้าคร่ำครวญคนอื่น ไม่สบายใจอีกลูก
อืม
ญาติพี่น้องก็ไม่สบายใจ
อืม
แต่เราก็ต้องพึ่งตัวเอง อดทนอีก
อืม
ไม่คร่ำครวญ
อืม
ถึงเวลาตายก็ต้องตาย
อืม
ไม่หวั่นไหวกับความตาย
อืม
เพราะเกิดมาเราก็ต้องตายอยู่แล้ว ให้อดทนว่า นั่นน่ะเขาเรียกว่า อัตตา หิ อัตตโน นาโถ
อืม
ตนแหละเป็นที่พึ่งของตนแต่กับคนอื่นเนี่ยเราอาศัยเขาลูก
อืม อืม
อาศัยเขาส่ง ให้เขาสงเคราะห์เรา
อืม
แต่เราพึ่งเขาไม่ได้ เขาก็ต้องพึ่งตัวเขาเหมือนกัน เราไปพึ่งเขาไม่ได้ลูก เราต้องพึ่งตัวเรา
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่าพึ่งตัวเอง
อืม
อย่าง PRIVATE นะลูก PRIVATE เนี่ย จิตมันไม่คล่องไง
ไปเวทนั้น
ว่าสิ่งนี้ฉันก็ไม่คล่อง
อืม
รู้เท่านั้นเอง
อืม
มะ พอไม่คล่องจิตก็เป็นอิสระ จิตก็ PRIVATE รู้มันเท่านั้นเอง
อืม
เราก็ไม่คล่อง ถ้าคล่อง ถ้าจิตคล่องเป็นทุกข์อะ อยากได้อะ เป็นกังวล อยากได้ กังวลใจ ทำไงจะได้
อืม
น่ะ เรียกว่าจิตคล่อง
อยู่
ก็ตัวยึดนั่นแหละ ตัวเอาอะ
อืม
ว่างั้นเถอะ ตัวเอานั่นแหละลูก เอามาเป็นของกูอะ
อืม
ก็อยากได้ไง ทำไงจะได้ มันก็ทุกข์แล้วลูก
อืม
แค่คิดอยากได้ก็ทุกข์แล้ว มันไม่ได้อย่างที่เรา พอได้มาเสียใจอีก เสียใจไง มันพลัดพรากอีก
อืม
เราก็เสียใจอีกแล้ว อุตส่าห์หามาแทบเป็นแทบตาย มาหายมั่ง มาคนโน้นเอาไป คนโน้นขโมยของเราไป ก็เสียใจอีกใช่ไหมล่ะลูก เพราะมันพลัดพราก
อืม
แล้วมันจะเป็น PRIVATE ได้ไง PRIVATE ก็รู้สิ่งนี้ถ้าหายไปก็คือหาย อ๋อเรารู้แล้วว่ามันหายไป
อืม อืม
มันก็ไม่เที่ยงหรอก หายก็หาย
อืม
เราก็ไม่ต้องเสียใจ ไม่คร่ำครวญ ไม่พิไรลำพัน
อืม
หายก็คือหาย พอลูก พอหายก็หายจิตมันก็เป็นอิสระ มันก็ PRIVATE ไม่ต้องไปคล้อง
อืม
ทำไมลูกก็ไม่ต้องคล้องกับสิ่งนั้น เราก็เป็นอิสระ มันก็ PRIVATE
อืม
มันก็ไม่ต้องไปคล้องว่า ของฉันหายไป เป็นทุกข์ใจใครเอาไป เมื่อไหร่จะได้กลับมา ทำไงจะได้ มันก็มีแต่ความพิไรลำพันนั่นแหละลูก
อืม
แต่เราไม่พิไรลำพันลูก หายก็หาย ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอา ใช่ยึด
ติดยึดพวกนี้แล้ว
ใช่ลูก ที่มันยึดมันก็คือวัตถุนี่แหละ ของสมมุตินี่แหละ
อืม
ที่ไปยึดมันก็ไอ้ของสมมุตินี่แหละลูก เมื่อเราไม่ยึดของสมมุติ มันก็เห็นของจริงอะสิ ก็คือปรมัตถธรรมอะ มันเป็นแต่ของจริงทั้งนั้นแหละลูก เราไปยึดสมมุติลูกจริงนะสมมุติก็ไม่มีเขาสมมุติขึ้นน่ะ ปรมัตถ์คือของว่างของไม่มีหรอกลูก ไม่มีตัวตนอะไร ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยลูก ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง แต่คนชอบพูดว่ายังไม่ตายเอาไว้ก่อน
อืม
นั่นน่ะ พอถึงเวลาตายจริงมันละได้ไหนแล้วลูกมันยึด
อันนั้นคือเหมือนประมาทใช่ไหมคะแม่
มันประมาทอยู่
อืม
ทำไมล่ะลูกนั่นแหละคือความประมาท เอาไว้ก่อนยังไม่ตาย พอตายจริงมันละไม่ทันไงลูกไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนนะ
อืม อืม อืม
ความตายไม่ได้บอกนี่ว่าจะตายวันนี้วินาทีนี้ พรุ่งนี้ลืนนี้ มันไม่บอก
อืม
มันตายตายเลย หมดอายุไขเราก็ตาย กรรมตัดรอนเราก็ตาย
อืม คืนเขาไปอย่างนี้
ใช่เราก็ต้องคืนเขาลูก เราแค่อาศัย เหมือนเราไปบ้านเขาเงี้ย น้ำท่วมบ้านเราไปอาศัยบ้านเขาเนี่ย
อืมเหมือน
วันหนึ่งเราก็ต้องกลับ
ให้รู้
แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นเอง เราก็ต้องกลับบ้านเรา
อืม
ความตายก็เหมือนกันเนี่ย อาศัยรูปไว้ ก็ชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกัน
อืม
วันหนึ่งเราก็ตาย
อืม
เราก็ต้องคืนให้เขาละธาตุเนี่ย
อืม
ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ย เราก็ต้องคืนให้เขา
อืม
เอาเข้าไปไม่ได้ไง มาอาศัยแล้วมายึดของเขา
อืม อืม
เดี๋ยวเราก็ต้องคืนคือตายยึดไง
แต่เพียงแต่ว่าถ้าไปยึดเอาเข้ามาอื
ยึดตัวเองยังไม่พอ
ม
ยึดลูก ยึดสามี ยึดพ่อ
อืม
ยึดแม่ ยึดหมด
อืม มันก็เลยเป็นทุกข์อืม
บ้านช่องรถลายึดของเรา มันก็ทุกข์ไง
อืม
ที่มันทุกข์เพราะมันพลัดพรากไงลูก ถ้ามันไม่พลัดพรากมันก็ไม่ทุกข์
อืม อืม
ก็มันมีการพลัดพราก เพราะของมันไม่เที่ยงไงลูก มันก็พลัดพราก พลัดพรากก็โศกะปริเทวะ
อืม
เสียดายพิไรลำพันธ์นั่นแหละลูก
อืม
เป็นของจริง
อืม
เมื่อเรารู้อย่างนี้จะไปยึดทำไมล่ะลูก ก็แค่อาศัย
อืม
วันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปนะ เราไม่ได้อยู่ได้เกาะติดอยู่ได้ที่ไหนอะลูก อยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเองอะ หมดกรรมเราก็ต้องไปละ
อืม
จิตเท่านั้นน่ะที่ไม่ตาย รูปมันตายหมดเลยลูก ไม่ว่าเป็นสัตว์หรือมนุษย์ก็ตายหมดนะลูก มนุษย์มันก็สัตว์ชนิดหนึ่ง
อืม
แต่มันเป็นสัตว์ประเสริฐไงลูก ก็ตายเหมือนกัน สัตว์เดรัจฉานมันก็ตาย เกิดมาเป็นอะไรก็ตายหมดอะ ไม่มีใครอยู่ได้หรอกลูก
แม่บอกว่าหมดเหตุหมดปัจจัยหมดการทุกอย่างมันก็คือดับไป
นี่ไง ดับไป
อืม อืม
นั่นแหละ